กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่สองพฤศจิกายนนะครับรอบเช้า หลังเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ ขึ้นที่สามนะครับแล้วก็ส่งเพื่อนรักไปอยู่ใต้ตีนอีกแล้วนะจ๊ะ ก็มีข่าว ในเรื่องของบทสัมภาษณ์อาร์เนอร์สล็อตนะครับแล้วก็มีเรื่องประเด็นร้อนของโอนาน่าที่ไปบีบคอแม็กอลิสเตอร์นะครับ ทำไม วี เอ อาร์ นะครับถึง ไม่ตรวจสอบและไม่ให้ใบแดงนะครับก็มีมาฝากกันด้วย ขยี้ทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ กำลังใจจาก The Kop นะครับออกมา ให้กำลังใจอาร์เนอร์สล็อตนะครับร้องเพลงให้อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่เปิดแอนฟิลด์ชนะวิลล่า สองศูนย์ นะครับเขายังคงเชื่อมั่นและศรัทธาในอาร์เนอร์สล็อตนะครับแล้วก็มีเรื่องของแกรี่ เนวิลนะครับออกมาโอดครวญนะครับ เสียดายบอกวิลล่าทำพลาดเองเลยพ่ายลิเวอร์พูลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้าประจำวันที่สองพฤศจิกายนนะครับไปติดตามกันเลยนะจ๊ะ ไปเริ่มต้นที่ ข่าวแรกนะครับจาก บี บี ซี Sport นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับ ที่ได้สัมภาษณ์ใน Match of the Day นะครับไปจ่อไมค์ถามเลยนะครับอ่ะไปฟังกันหน่อยนะครับ บทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ โชคกลับมาแล้วสล็อตเปิดใจหงมีเฮง ช่วยเกมอัดวิลล่าชูคาแรคเตอร์ ทีมสุดแกร่งยกนิ้วแผงมิดฟิลด์ใหม่ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมสำคัญที่พาทีม เอาชนะแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ นะครับชี้ชัดว่าโชคชะตาที่เคยหันหลังให้กับพวกเขาในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนได้หวนกลับมาอยู่ข้างทีมอีกครั้ง พร้อมชูคาแรคเตอร์นักสู้และการปรับทัพแดนกลางที่สมบูรณ์แบบคือหัวใจสำคัญที่นำไปสู่สามแต้มอันล้ำค่านี้นะครับ วันนี้เราโชคดีซึ่งเราไม่มีมันเลยในช่วงก่อนหน้าสล็อตยอมรับอย่างตรงไปตรงมาชัยชนะครั้งนี้มีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างปฏิเสธไม่ได้โดยเฉพาะจังหวะที่ชี้เป็นชี้ตายตั้งแต่ต้นเกม คุณต้องยอมรับว่าเราโชคดีนิดหน่อยสล็อตกล่าวหลังจากผ่านไปแค่ห้านาทีพวกเขายิงชนเสานั่นคือโอกาสทองของพวกเขา สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาลูกแบบนี้มันเข้าประตูไปแล้ว แม้กระทั่งประตูที่สองของเรามันก็เป็นโชคเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราไม่มีเลยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ชี้การขึ้นนำคือจุดเปลี่ยน ย้ำชัดคาแรคเตอร์สำคัญที่สุด กุนซือชาวดัตช์เน้นย้ำว่าการได้ประตูขึ้นนำคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น ข้อดีของการนำ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ คือเราสามารถ control เกมได้ดีขึ้นด้วยการครองบอล ไม่ต้องไปไล่ตามจนเสี่ยงโดนโต้กลับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับสล็อตยกเครดิตให้กับจิตใจนักสู้ของลูกทีม ผมคิดว่าทุกคนที่เข้ามาชมเกมนี้ทั้งนักเตะและแฟนบอลรู้สึกถึงความสำคัญของมัน เราแสดงเห็นถึงคาแรคเตอร์และคว้าชัยชนะไว้ได้ในที่สุด หากเรารวมพลังกันแบบนี้ เราสามารถกลับมาชนะได้อีกครั้ง ยกนิ้วให้ สาม มิดฟิลด์เซตใหม่ สล็อตยังกล่าวชื่นชมการตัดสินใจ rotation แผงมิดฟิลด์นะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเข้าเป้าอย่างจัง เกมนี้เราเปลี่ยนกองกลางอีกครั้ง และทั้งสามคนกาเฟนแบร์ก โซบอสไลและแม็กอลิสเตอร์ ก็ทำได้ดีอย่างมาก แต่จริงๆแล้ววันนี้ทั้งทีมก็ทำงานได้ดีและยอดเยี่ยมจริงๆ สล็อตกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ก็ขอให้รักษาผลงานนี้ไว้ต่อยอดในนัดเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์นะฮะ สู้ๆ อ่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นสื่อจากทางด้านของ Empire The Kop นะครับ สื่อที่น่าเชื่อถือ สวนกระแสโลกเดือด The Kop ต่อหน้าโลกโซเชียล ส่งเสียงกระหึ่มแอนฟิลด์หนุนหลังสล็อตแม้ทีมหนึ่งเฮลแพ้ สี่ นัดรวด ต้องการวิกฤตศรัทธาและผลงานที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก อนาคตของอาร์เนอ สล็อตกำลังถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ในขณะที่โลกโซเชียลมีเดียกำลังไร้ความปราณี สาดกระสุนวิจารณ์ใส่กุนซือชาวดัตช์ไม่ยั้ง แฟนบอลเดอะค็อปในแอนฟิลด์กลับแสดงจุดยืนที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เสียงเชียร์จากแอนฟิลด์ดังกว่าเสียงออนไลน์ แม้ทัพหงส์แดงจะอยู่ในสภาพโคม่า แพ้ในลีก สี่ นัดติดต่อกัน ต่อเบรนท์ฟอร์ด แมนยู เชลซี และคริสตัลพาเลซ แต่ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่า บรรยากาศในสนามจริงนั้นกลับตอกย้ำว่าแฟนบอลตัวจริงยังคงอยู่เคียงข้างผู้จัดการทีม นักข่าวสายหงแดงชื่อดังอย่างเจมส์เพียร์สรายงานตรงกันว่าเหล่าเดอะค็อป ในสนามยังคงส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจสล็อตอย่างเต็มเปี่ยมสวนทางกับกระแสแฟนบอลออนไลน์ที่หันกลับมาโจมตีเขาอย่างรวดเร็ว วิเคราะห์ทำไมสล็อตยังไม่โดนปลด ต้องชัดเจนว่าผลงานระดับแชมป์เก่าที่แพ้สี่นัดรวดคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แต่การที่นักวิเคราะห์บางคนฟันธงว่าสล็อตเสี่ยงต่อการถูกไล่ออกนั้น ถือเป็นการมองข้ามปัจจัยแวดล้อมที่สาหัสเกินกว่าที่กุนซือคนเดียวจะรับไหว บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตัดสินใจผลีผลาม เพราะพวกเขามองเห็นเหตุผลบรรเทาโทษที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการขาด pre-season ของผู้เล่น key man อย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ที่ไม่ได้เตรียมทีมอย่างเต็มที่ โศกนาฏกรรม การสูญเสียดิโก้โจต้าส่งผลต่อ สภาพจิตใจและเกมรุกอย่างรุนแรง สมองของทีมหายไป การย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทำให้เกมสร้างสรรค์ของทีมนั้นเป็นอัมพาต และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าอาร์เนอ สล็อตยังมีบุญเก่า ก้อนโตติดตัวในฐานะชายผู้นำหงแดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ มาสู่สโมสรได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือ เสียงจากแฟนบอลเดอะคอปที่แอนฟิลด์ได้ร้องเพลงแล้วก็เรียกชื่ออาร์เนอ สล็อตเพื่อให้กำลังใจพวกเขายังศรัทธานะครับ ส่วน เรานะครับแฟนบอลนะครับก็ให้กำลังใจอาร์เนอ สล็อตเหมือนเดิมนะครับก็ขอโทษน้ำเด้อที่เคยด่าไปนะครับแต่มันก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดานะครับตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันไปนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ จากสื่อเดิมนะฮะ Empire the Kop นะครับ แดงแจ๋ ช็อตอื้อฉาวโอนาน่ามือถึงคอแม็กอลิสเตอร์แต่รอดเหลือเชื่อ วี อาร์ หลับผู้ตัดสินแจกแค่ใบเหลือง นี่คือจังหวะปัญหานะครับที่กลายเป็น Talk of the Town นะครับแม้หงแดงลิเวอร์พูลจะกลับมา ผงาดคว้าชัยชนะในลีก รอบ หก สัปดาห์พร้อมส่งโมซาลาห์ฉลองประตูที่ สองร้อย ห้าสิบ อย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ชัยชนะครั้งนี้ก็เกือบมีรอยด่างเมื่ออามาดูโอนาน่า มิดฟิลด์วิลล่าก่อเหตุอื้อฉาวนะครับบีบคออเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์แต่กลับรอดพ้นใบแดงไล่ออกอย่างสุดกังขา ภาพฟ้องมือคว้าคอเต็มๆเหตุการณ์สุดฉาวนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะครับท่ามกลางความโกลาหลในกรอบเขตโทษจังหวะเตะมุมขณะที่ผู้เล่นกำลังปะทะกันสจวตแอดเวลผู้ตัดสินพยายามเข้ามาห้ามปรามแต่ภาพช้าจากกล้องหลังประตูก็ได้จับภาพวินาทีที่โอนาน่ายื่นมือไปคว้าและบีบบริเวณลำคอของแม็กอลิสเตอร์อย่างชัดเจนจนมิดฟิลด์แชมป์โลกถึงกับล้มลงไปกองกับพื้น รอดเฉย วี อาร์ ยังนิ่งผู้ตัดสินแจกแค่ใบเหลือง สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งไปกว่านั้นนะครับคือการตัดสินของสจวตแอดเวลที่ควักเพียงแค่ใบเหลืองออกมาเท่านั้นท่ามกลางเครื่องหมายคำถามตัวโตๆว่า วี เอ อาร์ ที่นั่งดูภาพอยู่นั้นหลับหรือไม่ ทำไมถึงไม่แทรกแซงเพื่อแนะนำการลงโทษที่รุนแรงกว่านี้ ในกติกาฟุตบอลสมัยใหม่การจงใจใช้มือเล่นงานคู่ต่อสู้ในบริเวณเหนือไหล่ขึ้นไป โดยเฉพาะบริเวณลำคอถือเป็นการเรียกหาใบแดงสถานเดียวไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสว่าจะรุนแรงขนาดไหนก็ตาม ตลกร้ายเถียงกันโทษเท่าบีบคอ มาตรการการตัดสินยิ่งถูกวิจารณ์หนักขึ้นไปอีกนะครับเมื่อไม่กี่นาทีต่อมาโดมินิก โซบอสไลและกุนซืออุไนเอมรีกลับได้ใบเหลืองทั้งคู่จากการปะทะคารมกันเล็กน้อยข้างสนามกลายเป็นว่าการโต้เถียงกันด้วยวาจากลับมีบทลงโทษเทียบเท่ากับการใช้มือก่อเหตุรุนแรงบีบคอคู่แข่ง ปฏิเสธไม่ได้ว่าโอนาน่าคือคนที่โชคดีที่สุดในสนามที่ได้เล่นต่อจนจบเกม โชคยังดีที่ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ สาม คะแนนเต็มของลิเวอร์พูลแต่คำถามที่ยังคงคาใจแฟนบอลทั้งสนามคือ รอดใบแดงแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ เฮ้ย มาตรฐานมึงอยู่ใส่วะ บักสจวดเอ็ดเบี้ยวอีหยังของมึงตัดสินขี่กากเถอะว่าโอ้ยบีบข้อพันนี่พี่น้องเลยมึงสิให้จังไดอีกโอ้ย นี่แหละครับมาตรฐาน พี เอ อาร์ กรรมการพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ใหญ่ นะครับที่สุดในโลกนะครับดีที่สุดในโลกแต่กรรมการนี่แม่งยังไม่พัฒนาเลยกูละงงจริงๆเอาเราไปต่อกันที่สื่อของ This is Anfield กันหน่อยนะครับ ไปดูทางฝั่งของซาร่ากันหน่อยนะครับที่ล่าสุดทำลายสถิตินะครับ ยิงไปสองร้อยห้าสิบตุงนะครับ ผมยังไม่พอใจซาร่าเมินสถิติสองร้อยห้าสิบตุงเปิดใจรับฟอร์มยังต่ำกว่ามาตรฐานชี้ทีมใหม่ต้องใช้เวลา ก็หึมแอนฟิลด์โมซาร่านะครับเพิ่งจารึกชื่อในประวัติศาสตร์สโมสรในฐานะนักเตะคนที่สามที่ระเบิดสกอร์แตะหลักสองร้อยห้าสิบประตูแต่แทนที่จะดื่มด่ำกับความสำเร็จนะครับ The King of Egypt กลับสาดความกดดันใส่ตัวเองโดยยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่ายังไม่แฮปปี้กับฟอร์มส่วนตัวในฤดูกาลนี้เลยแม้แต่น้อย ก้าวสู่ตำนานคนที่สาม ประตูในเกมพบกับวิลล่านะครับไม่เพียงแต่เป็นการยิงในลีกสองนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกของเขาในซีซั่นนี้แต่ยังเป็นประตูที่สองร้อยห้าสิบในสีเสื้อหงแดงที่ทำให้ซาร่าก้าวขึ้นไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่สองตำนานอมตะอย่างเอียนรัตที่ยิงไปสามร้อยสี่สิบหกลูกและโรเจอร์ฮันท์ที่ยิงไปสองร้อยแปดสิบหกลูก สถิตินี้เกิดขึ้นจากการลงสนามสี่ร้อยสิบห้านัด และแม้แต่อเนอร์สล็อตกุนซือของทีมก็ยังต้องออกมายกย่องว่าแทบไม่น่าเชื่อการยิงสองร้อยห้าสิบประตูให้กับสโมสรเดียวนั้นยิ่งใหญ่มาก คุณไม่เห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆในฟุตบอลยุคปัจจุบันสล็อตกล่าวชื่นชมนะครับ คำสารภาพจาก The King ผมยังไม่แฮปปี้ อย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองสถิติใหม่แต่ในบทสัมภาษณ์หลังจบเกมซาร่ากลับทำในสิ่งที่ดาวยิงระดับโลกทำนั่นคือการไม่เคยพอใจ เมื่อถูกถามตรงๆว่าเขามีความสุขกับผลงานของตัวเองในซีซั่นนี้หรือไม่ ซาร่าตอบสั้นๆแต่ได้ใจความและชัดเจนว่า ไม่ครับ ผมรู้จักฟุตบอลดีซาร่าอธิบายมันเป็นฤดูกาลที่ซับซ้อนสำหรับเราเพราะเรามีผู้เล่นใหม่เข้ามา สองถึงสาม คน พวกเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากแต่ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทีม เราสูญเสียนักเตะเก่งๆไปเช่นกัน เราแค่ต้องการเวลาให้การปรับตัวและเรียนรู้เกมของกันและกัน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองนี่คือ mentality ของยอดดาวยิงอันดับที่สามตลอดกาลของสโมสร ที่แม้จะสร้างประวัติศาสตร์ได้แต่สายตาของเขากลับมุ่งเน้นไปที่การยกระดับทีมชุดใหม่ภายใต้การคุมทีมของสล็อตมากกว่าตัวเลขสองร้อยห้าสิบประตูที่เพิ่งทำได้นะครับ สุดยอดนะครับซาร่าก็ ขออวยเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะยิง สองร้อยห้าสิบ ประตูเนี่ยมันยากนะครับในยุคใหม่นะครับซาลาห์ทำได้นะครับ เราไป ปิดท้ายกันที่ This is Anfield นะครับสื่อชั้นนำของลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นการยกย่องนะครับ โซบอสไลน์นะครับร่างทองสตีวีจีเข้าสิงโซบอสไลน์ระเบิดฟอร์มเทพแบกทีมชนะวิลล่าเดอะค็อปพร้อมใจกันยกบัลลังก์กัปตันคนต่อไป ในวันที่หงแดงเกือบหลงทางนะครับท่ามกลางฟอร์มการเล่นที่กระทันกระทันของทีมแต่มีชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียวนั่นคือโดมินิกโซบอสไลน์ ในเกมล่าสุดนะครับที่อัดเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ มันคือการ showcase ที่ตอกย้ำว่าก็คือหัวใจ ที่ขาดไปไม่ได้ของอาร์เนอร์สล็อตอย่างแท้จริง เครื่องจักรผู้นำคนใหม่ นี่คือฟอร์มการเล่นระดับ World Class อย่างแท้จริงนะครับมิดฟิลด์หมายเลขแปดผู้นี้คือเครื่องจักรในระบบ pressing ของสล็อตสถิติจากฟุตม็อบนะครับตอกย้ำความสมบูรณ์แบบของเขา ไลบี้ดุดันที่สุดยังบอลกลับมาครอบครองได้มากที่สุดในสนามถึงแปดครั้ง สร้างสรรค์เกมรุกสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากที่สุดสามครั้ง พลังงานไม่มีหมดและทัศนคติผู้ชนะของเขา กำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ผลงานในสนาม โซเชียลแทบแตกเสียงยกย่องกัปตันคนต่อไป และจบเกมนะครับโลกโซเชียลมีเดียของเหล่าเดอะค็อปแทบจะลุกเป็นไฟเสียงชื่นชมดังกระหึ่มว่านี่คือมิสเตอร์สม่ำเสมอคืออสูรกายในแดนกลางและที่สำคัญที่สุดคือเสียงที่ยกให้เขาเป็นกัปตันทีมคนต่อไปต่อจากเวอร์จิล ฟานไดค์มีคนถามว่าใครจะเป็นกัปตันคนต่อไป ก็โซบอสไลน์นี่แหละหมายเลขแปดคนใหม่ของเรา แฟนบอลรายหนึ่งกล่าวอย่างมั่นใจ ถ้าโซบอสไลน์คมกว่านี้อีกนิดเราพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาคือสตีวีจีคนต่อไปนี่คือฟอร์ม box to box ที่แท้จริงเครื่องจักรชัดๆก้าวสู่ระดับโลกขาดเพียงสิ่งเดียวแม้การเปรียบเทียบกับตำนานตลอดกาลอย่างสตีเวนเจอราร์ดอาจจะยังเร็วเกินไปแต่ภาพการวิ่งทะลุทะลวงไปทั่วสนามในตำแหน่ง box to box และพลังงานที่เหลือล้นมันช่างละม้ายคล้ายคลึงจนยากจะปฏิเสธ หากเขาสามารถเพิ่มความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายการยิงประตูและแอสซิสต์ได้อีกเพียงเล็กน้อยโลกก็จะได้เห็นมิดฟิลด์ระดับ world class คนใหม่ถือกำเนิด วินาทีนี้นะครับเขาเคียงข้างเวอร์จิล ฟานไดค์และกราเฟนแบร์กโดยชื่อของโดมินิก โซบอสไลอาจไม่ใช่แค่สิบเอ็ดตัวจริงแต่คือหัวใจของทีมที่ขาดไปไม่ได้เสียแล้วนะฮะ อันนี้เห็นด้วยสุดๆเลยนะครับ โซบอสไลเล่นดีตั้งแต่นัดแรกเลยในฤดูกาลนี้เป็นตัวแบกของทีมร่วมกับกราเฟนแบกเลยนะฮะสองคนนี้ลงเล่นร่วมกันเมื่อไหร่นะครับบันเทิงเริงใจแน่นอนนะครับ อ่ะเราปิดท้ายจริงๆกันแล้วนะครับอันนี้แถมกันหน่อยนะครับเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งจากสื่ออย่าง ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับเป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของแกรี่ เนวิลนะครับ มันสิอกแตกตายแล้วพี่น้องเอ้ยลิเวอร์พูลชนะ อ่ะไปชมกันหน่อยนะครับมันว่ายังไงกันบ้างสำหรับแกรี่ เนวิลนะครับ นี่มันบ้าอะไรกันเนวิลเดือดซัดแรงวิลล่าเล่นบ้าคลั่งชี้มาร์ติเนสพลาดมหันต์ป้อนโชคทองคำให้ซาร่าถึงแอนฟิลด์ แกรี่ เนวิลนะครับอดีตตำนานนักเตะแมนยูออกโรงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนสุดขีดตราหน้าสไตล์การเล่นของแอสตันวิลล่าว่าบ้าคลั่งหลังจากเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับก่อความผิดพลาดระดับหายนะ ป้อนบอลถวายผ่านให้กับโมซาลาห์ยิงประตูเบิกร่องให้ลิเวอร์พูลอย่างง่ายดายชี้ชัดว่านี่คือการแจกโชคกลางแอนฟิลด์อย่างไม่น่าเชื่อ เหตุการณ์อื้อฉาวนี้เกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกที่เกมกำลังตึงเครียดแม้วิลล่าเกือบทะยานขึ้นนำก่อนนะครับจากลูกยิงชนเสาของมอร์แกนโรเจอร์และลูกโหม่งที่ถูกจับล้ำหน้าของฮูโกเอเกติเกะแต่แล้วเพียงสองนาทีต่อมาหายนะก็บังเกิดมาร์ติเนสก็พยายามเซตบอลสั้นจะหน้าปากประตูตัวเองแต่กลับจ่ายบอลพลาดมหันต์บอลพุ่งตรงไปเข้าเท้าของโมซาลาห์ที่ยืนรออยู่โดยไร้ความปราณีและสังหารเข้าไปอย่างเลือดเย็น ทำบ้าอะไรกันวะเนวิลชี้สองความผิดพลาดซ้อนเนวิลนะครับซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์เกมไม่รอช้าที่จะสับแหลกการตัดสินใจที่ย่ำแย่นี้ทันทีพวกเขาทำบ้าอะไรกันนี่มันความบ้าคลั่งชัดๆจากแอสตันวิลล่าเนวิลตะโกนผ่าน เอ็น บี ซี คุณมาเยือนแอนฟิลด์ที่นี่มีผู้เล่นลิเวอร์พูล ห้าถึงหก คนจ้องจะเล่นงานคุณอยู่พวกเขาพร้อมที่จะฉกฉวยทันทีที่รู้ว่าคุณพลาด กูรูชื่อดังชี้ว่ามาร์ติเนสไม่ได้พลาดแค่ครั้งเดียวแต่พลาดซ้ำซ้อน ผมไม่เข้าใจเลยว่ามาร์ติเนสกำลังทำอะไรอยู่การจ่ายบอลลูกแรกมันเร็วร้ายมากแต่ที่แย่กว่านั้นคือหลังจากจ่ายพลาดแทนที่เขาจะกลับไปคุมประตูแต่เขากลับวิ่งออกมาพยายามปิดโคดี้กโปโดยคิดว่าซาร่าจะจ่ายเข้ากลางนั่นทำให้ประตูมันเปิดโล่งมันคือความบ้าคลั่งชัดๆบทลงโทษของความเสี่ยงเนวิลยังย้ำว่าวิลล่าได้รับสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ยังดื้อดึงที่จะเล่นเสี่ยงในแดนตัวเอง ทำไมคุณถึงไม่สัมผัสถึงอันตรายทำไมถึงมองไม่เห็นสัญญาณเตือน ความผิดพลาดครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแท้จริงก่อนที่ครึ่งหลังไรอันกาเฟนแบกจะมายิงไกลฉลับต่อฝาโลงช่วยให้หงแดงคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดทิ้งให้วิลล่าและมาร์ติเนส ต้องกลับไปทบทวนความบ้าคลั่งที่พวกเขาก่อขึ้นเองที่แอนฟิลด์นะฮะ คือสีขั้นแขวเนาะบักเนวิลเอ่ย เฮ็ดจังไดล่ะมันเจอ pressing หนักมันก็ต้องผิดพลาดตัวเนาะพี่น้องแม่นบ่ล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองพฤศจิกายนนะครับก็ มีภารกิจต่อไปก็คือ เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับศึกหนักรออยู่สองเกมนะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับเริ่ม อ่า ออกความคิดเห็นได้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสรุปข่าวอยู่ช่วงเช้านะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ